คิวรวมกัน 50 ตัวในซูพรีม
สวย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 
ตายไม่เกิน 4 เอาคนดูเล่นด้วยเดี๋ยวจ่ายค่าเล่น 11,000
เฮ้ยอะไรนะ อะไรหมื่นหมื่นวะ
นี่เองอย่าเอาเงิน1,500มาซื้อใจนักเลงคนอย่างข้าเลย
คิวรวมกัน 60 ตัวในซูพิมตายไม่เกิน 4 เอาคนดู 12,000 ค่าเล่น ค่าเล่นนี่หมายถึงอะไรครับ ไม่เข้าใจแบบว่าถ้าทำได้ถึงให้เหรอ ใจเย็น
คิว 50 ได้10,000 คิว 60 ได้ 12,000 คิว 70 ได้ 13,000 คิว 80 ได้ 14,000 คิว 90 ได้ 15,000
ไปครับผม 37 100 ครับผม ร้านมีความสุขสาขาเดอะมอลล์บางแคชั้น 2 ท้ายห้าง พอใจกับ line up นี้ไหมครับ จะไปเปเอชอบเมิน
เปลี่ยนเพิ่มอีก 2
เปลี่ยนเพิ่มอีก 2 <laughs> เปลี่ยนเพิ่มอีก 2 แปะแปะพอใจยัง ผมจะฟังแค่ donate นะ ผมไม่อ่าน
โอเคครับ
โอเค ไหนร้านมีความสุขสาขาอะไร พิมพ์มา ใครไม่พิมพ์โดนเตะ อะไรบางแค อะไรรังแคหรือเปล่า ภารกิจของเราฟังอีกรอบผมจะเตือนพวกคุณนะ ถ้าพวกคุณทำได้พวกคุณก็ได้รางวัลจากร้านมีความสุขเดอะมอลล์บางแคชั้น 2 ท้ายห้าง เข้าใจไหม แล้วบอกว่ารู้จัก Chicken V เขาลดอีกแก้วละ10 บาทด้วยภารกิจของเราในเกมนี้คือเราคิวรวมกัน 50 ตัว แล้วผมมันไม่ตาย 4 ตัวโรมมิ่งมันควรเป็นตัวอะไร พอเข้าใจป่ะซิปตีมี่อะไรอย่างเงี้ยพวกคุณเข้าใจป่ะแต่ผมให้พวกคุณอีก ถ้าพวกคุณทำภารกิจได้ คุณรู้หรือเปล่า ร้านเขาให้ของคุณ เพราะร้านชานมไข่มุกมีความสุขชั้น 2 สาขาเดอะมอลล์บางแคเราต้องทำให้ได้นะเว้ยคืนเนี้ยมึงนอนหลับฝันไปอ่ะมึงเจอกูที่ชั้น 2เดอะมอลล์บางแคเดี๋ยวกูไปรอมึงในฝันนะกูเป่าหูพวกมึงขนาดเนี้ยมึงไปเจอกูในฝันเลยกูไปรออยู่หน้าห้างเดี๋ยวเดินไปท้ายห้างพร้อมกันเดินคนเดียวแอดเล่น ALice เพิ่ม 3,000 วิสาดเกมมิ่งช็อปเติมเร็วตอบไวให้บริการ 24 ชั่วโมง add Line ID นะครับ แอดวิสาต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม นอกจากเติมเกม RoV แล้วยังมีเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบส่วนผู้ชมสาย PC หรือคอนโซลก็มีบัตรเติมเงินขายที่เว็บสามารถเอาไปซื้อหรือเติมเงินเกมอื่นๆได้ทุกเกม โอ้ยผมผ่าน 3,000 นี้แล้วกัน เอาน้อยดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้เลย แอดเล่น ALice ป่าเพิ่ม โอ้ย ไอ้สั้น 5,000 แล้ว เหยียบกูไม่ไหวไอ้สัตว์
หมอ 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 พอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย
เล่นเวทแล้วกันอย่างน้อยได้ซับเพื่อน ผมว่า carry ก็ไม่ทำให้เราค่าเยอะ ช่วยกันตีดิ ค็อกเทลก็ได้เพลงใหม่ค็อกเทล เฮ้ยแล้วผมตายไม่เกิน4ด้วยผมลืม เชี่ยเราตายเท่าไหร่ไม่สนนะเว้ยแต่เราต้องฆ่า50ตัวเว้ยกูขอแค่นั้นแหละกูได้ 5,000 แล้วแน่ๆเนี่ยกูเล่น ALice เนี่ย โอ้โห50ตัว ตูเลนมึงต้องคิดว่ามึงเป็นป่านะเว้ยเข้าใจปะ ได้นะได้นะ แต่กูต้องไม่ตาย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 ไอ้เหี้ยมึงไปไหนวะมานี่มึงต้องเป็นป่าเออ ไอ้ตัวนี้แบบตัวนี้ไม่เอากันได้ไหมครับตัวนี้ไม่เอากันได้ไหมตัวนี้ผมขออนุโลมได้ไหม ทีนี้มามันล็อกแล้วมันล็อกแล้วมามีสตัน ช่วยตีดิ
จริงๆไม่น่าเข้าแบบนั้นนะ
เฮ้ยตายน่ะสวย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 ให้ตัวเลนเป็นเหมือนป่าเดินด้วยกัน สวยสวย โดนโดนโดนสวยสวยมึงต้องเป็นเหมือนป่าเมาดักเมาดักอ่ะ เอา มีเกาะด้วยเออ พอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้ว โหโดนดึงเลย มีเกาะกูมีเกาะ เดี๋ยวสวยเมาส์ กูมีอันติกูมีอันติกูมีอันติ สวยเพื่อนอย่าลืมนะภารกิจเราคือปั๊มคิวด้วย ผมต้องไม่ตายด้วยบังผมได้ต้องบังนะ เอ้ยเราเอาแค่ป้อมหน้านี้เราแล้วเราพอนะเว้ยไม่งั้นมันจะคิวยาก ผมดูอยู่ไกลนะผมทำอะไรแต่ผมตายไม่ได้ มีวิ่งมีวิ่งมีวิ่งเร็ว เอ้ตัวกูมันก็โหดเหมือนกันนะนี่ โอ๊ยโอ๊ยกูตายไอ้เหี้ยว่าแล้วไอ้สัตว์
บางทีเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
เฮ้ยกูโดนโอ้ยเหี้ย โอ้พลาดจัดเลยว่าอยากทำ damage เฮ้ยอย่าตายหมดอย่าตายหมดอย่าตายหมดออกมา ได้ป่าวะ ระวังโดนดึงระวังโดนดึงระวังโดนดึง เราต้องขวาโอเค4 วิกูเกิดโอเค ไอ้เหี้ยมันน่าจะเคลียร์ได้ป่าวะ มีโอกาสอีกไหมมีโอกาสอีกไหม
มีโอกาสอีกไหม
ลืมบอกไปว่า2เกม
แกไม่รอดแน่
สำหรับคนดูคนละ 1,500
1,500 จะทำได้ ALice มันก็ได้ตั้ง 5,000 นะเว้ย แล้วเมื่อกี้กูไม่โคตรแรงเลยสัตว์
เปลี่ยนไม่เอา ALice ละ แอดป่าจินน่า500
ไม่เอาจินน่าเป็นไปไม่ได้
แอดป่าจินน่า 7,000
เป็นไปไม่ได้จินน่าให้ผม100,000ผมก็ไม่เล่น โอ้ยโอ้ยไม่ใช่เฮียอยู่ดีเครื่องช็อต ไม่ได้คิวเลนเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเลย late game ฆ่าคนโคตรยากเลย เครื่องกูช็อตไปแล้วช่างแม่งทำได้ก็ได้เพื่อนสู้ๆอาจจะไหลก็ได้ปะ จินน่า ไม่ไหวว่ะจินน่ามันผมเล่นไม่เป็นด้วยแล้วแบบมันเข้าไปมันตายฟรีอยู่แล้วตัวนี้ไม่ต้องไม่ตายเกิน4ด้วย เล่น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  สวยค่ารวมกัน50ตัวเว้ย เฮ้ยลิงลิงลิงช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย ไม่มีใครจ้องผมเลยเสียดาย ตายตายตีมี่ตาย5 คิวเว้ยอีก45ได้ตายตาย
ไอ้ตู้
สวยเพื่อนชัดดาวแล้ว เกมมันมาแจกคิว เฮ้ยสวยสวยสวยลาดไปเลยนะลาดไปเลย เหมือนมันจะเล่นบนต่อ สวยสวยว่าคอมโบนี้ work ตีมี่ไปไม่ทันแล้วตีมี่ไปไม่ทันสวย สวยเป็นคิวแล้วเว้ยคาเฟ่ไม่เอาจัดอยู่วะ ผมไม่มี ulti นะ8วิเลยผมช่วยไม่ได้นะอย่าเพิ่ง
จังหวะนี้ผมจะสวน
ไอ้ลิงอยู่ไม่อยู่ไอ้เหี้ย14 คิวแล้ว เกิน อีกเท่าไหร่วะ35 คิวไอ้เหี้ย35 คิวเอามังโกมากืออุ้ยคาเฟนี่ว่าให้มึงเพิ่มอัดฉีดอีก100เป็น 1,600 เลย กูมาแบ่งนะ ข้างบน2 คิวมา
I will enjoy this. Sing, sing, sing. Sing, sing, sing.
ผมไปไม่ถึง
Don't make me come for you.
ลิงอยู่ข้างหน้าผมมาพุ่มหน้าเอาดิ อีกเท่าไหร่วะ19เหลือ บวกเลขจะไม่ถูกแล้วตอนนี้30มาว่า31 31เดี๋ยวมันจะรวยเกินอ่ะ เราก็ฟาร์มคลิปเล็กก็
The stench of morals pervades.
ไอ้ศาสตร์ หาหลังมันไม่เจอโอ้โหแย่จัด อีก28เว้ยคุยใกล้เคียง28อ่ะ
Fairy tales of good and evil.
พอปล่อยคลิปชนปะ รับแครี่หน่อย พวกนายตายไม่เป็นไรนะแต่เราตายไม่ได้ เฮ้ยพอเดี๋ยวมันกันบ้านไม่ได้พอ ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วเว้ย สัตว์เอ้ยตายได้อีก3ไม่เป็นไร อย่ามันตายหมดนะเว้ยอย่ามันตายหมดพออย่าเคลียร์คลิปกลางอย่าเคลียร์คลิปไหนเลยฟาร์มป่ากูให้หมดเลยคาเฟ่29แล้วอีก21อีก21อีก21ได้อยู่นะได้ แล้วเดี๋ยวเพื่อนมันเกิดโอเคแล้วมันจะมีความหวังเฮ้ยหรือใส่มันก่อน fight หนึ่งแล้วค่อยเอา dark กูว่า fight หนึ่งได้ kill ก่อน fight หนึ่งได้ kill ก่อน มันจะมากันมันจะมากันผมว่า รอเล่น fight หนึ่ง ต้องได้เลย
Nothing is truly sacred.
เหมือนมันรู้เลยว่ะ แล้วมันก็มา โอเคโอเคเฮ้ยอีกเท่าไหร่วะ14ว่าไอ้สัตว์ เกม ฟิกเตอร์ได้ปะ
Sing, sing, sing.
อย่าหมดอย่าหมดพอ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  พอพอพอให้มันกันบ้านพอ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 อย่าไปซ้ำมันพอ พอ มึงหูตึงไงพอก่อน อีก9ตัว เดี๋ยวมันกันไม่ไหว
Don't pester me with your fairy tales. I will enjoy this.
ไหว กูมีแข่ง กูรอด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  เฮ้ยตาย2แล้วพอก่อนไหม14แล้วเออถ้าเราฆ่าอีกตัวรอบหน้าไฟหน้ามันตายหมดเราได้ตังค์เลย
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
ไม่ เดี๋ยวรอคนนี้รอคนนี้
Nothing is truly sacred. Don't make me come for you.
ชุบแล้วชุบแล้ว มีหน้าตายวะ มีหน้าตายรับตัวนี้ตายไม่ได้ตัวนี้ตายไม่ได้ ตัวนี้ตายไม่ได้ ขอสองขอสอง พอพอ พอก่อนพอก่อนพอก่อน สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วแค่สี่แค่สามตัวเว้ย Executed มึงต้องสู้นะเว้ยเพื่อน มึงเข้ามาก่อน เออ โอ้ย สลิม มึงคือเพื่อนกู ไอ้สลิม ใส่ไม่ได้ สลิม
แกไม่รอดแน่
มึงเริ่มลงมาสลิมมึงฟิกเกอร์แล้วกูลุ้นมึงอยู่
มาแล้ว
โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูยืนแล้วกันลืมเอา dark เลยเหี้ยโอ้ยเหี้ย เดี๋ยว อย่าทรมานกันเลยมันเริ่มรู้แล้ว อีก3ตัวเว้ย48แล้ว49 50ไป50 50กูเองกูเองกูเอง50แล้วเว้ย51ไอ้ เหี้ย คือช็อตนั้นอะ คือทุกคนในหูผมอะมึงเคยดูหนังแบบฉากแม่งโดนระเบิดแบบ แล้วหูแม่งดังวิ่งแบบผมในหูผมแบบเฮียสลิมกูจะได้ตังค์อยู่แล้วมึงต้องสู้แล้วสลิมแม่งฉลาดด้วยเฮีย กูจะลองแม่งแบบในหูผมจริงแบบ แบบทุกคนเงียบอะทุกคนเงียบหมดเลย โอ้ยพิมพ์นิยมไง
ฝากร้านมีความสุข สาขาเดอะมอลล์บางแคด้วยนะมีที่เดียวนะ
มีที่เดียวนะครับร้านมีความสุขสาขาเดอะมอลล์บางแคชั้น 2 อยู่ท้ายห้างถ้าบอกว่ารู้จัก Chicken V เขาลด10 บาทลองแวะไปดูเขาคือร้านชานมที่อร่อยที่สุดในย่านบางแคแล้วผมยังไม่เคยไปกินเลยนะเดี๋ยวผมไปกิน นี
ฝากร้านมีความสุข
่
สาขาเดอะมอลล์บางแคด้วยนะมีที่เดียวนะ
ไม่มีคำอื่นแล้ว <laughs> ขอบคุณครับร้านมีความสุขสำหรับ10,000 บาทของผมนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ challenge ดีๆอย่างนี้เกือบไม่ได้ นั่นอุ้ย mage ก็ผู้หญิงเหรอเชี่ย
ถ้าคนเล่นเด็กในทีมแบ่งกันนะ แบ่งกันนะ
ขอบคุณนะครับร้านมีความสุขอะไรนะเมื่อกี้ไปแบ่งกันเอง4คน4คนได้ไหม4คนเท่าไหร่นะ4คนเท่าไหร่นะอุ้ยขอบคุณนะครับร้านมีความสุขทุกคนก็อย่าลืมไปกันนะเครื่องคิดเลขมันเขียนภาษาอังกฤษนะ